เป็นแฟนเก่าค่ะ แล้วทีนี้มันขาดทุน เงินกูอะที่แบบที่เหลือมันก็อยู่ในเงินฝากประจำกับอยู่ในฉลากออมสินเว้ย แม่กูโทรมาขอเงินเรื่องค่าประกันรถ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของโนเกียนะคะ วันนี้โนมาแบบร่าเริงเป็นพิเศษ แน่นอนค่ะ คลิปวันนี้ของโนเนี่ยจะไม่เหมือนคลิปอื่นๆที่โนเคยทำแล้วก็ไม่เหมือนรายการไหนที่โนเคยไปแน่นอนนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะมาแกล้งคนค่ะ คือจะบอกว่าช่วงโควิดอะโนแทบไม่ได้ไปไหนเลย ทำคอนเทนต์อะไรก็ไม่ได้ เจอคนก็ไม่ได้อะคือแบบก็บางทีก็หงุดหงิดนะคะ แต่เราก็ต้องสู้ต่อค่ะ ก็ไปเจอตาม YouTube นะคะว่าแบบช่องอื่นเขาก็แกล้งคนกันนะ เราก็เลยอยากจะแกล้งบ้างค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยแน่นอนเลยว่าคนที่เราจะแกล้งจะต้องเป็นเพื่อนเราก่อน ต้องเป็นกลุ่มแรกที่ต้องโดนเนี่ย เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาแกล้งเพื่อนโนกันค่ะ เพื่อนของโนจะมีใครบ้างมีไม่เยอะค่ะ เพื่อนไม่ครบไม่ใช่ เราจะมาดูกันดีกว่าว่าเพื่อนโนจะทำยังไงกันบ้าง วันนี้เนี่ยโนจะมาแกล้งเพื่อนด้วยการโทรไปยืมเงินค่ะ ประมาณว่า 30,000 กำลังพอดีนะคะ เดี๋ยวโนจะทำการโทรไปแกล้งเพื่อนกันค่ะ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกัน โนไม่พร้อมเลยอะกลัวโดนด่าจัง คนแรกเป็นใครดี เป็นเพื่อนที่แบบสนิทที่สุดก่อนแล้วกันนะคะ เป็นเพื่อนที่สุราษฎร์ค่ะ ชื่อว่าบีซ้อมก่อน ฮัลโหลมึง เอางี้ เดี๋ยวโนเนี่ยจะแกล้งดีกว่าว่าไปเล่นหุ้นก็ติดดอย แล้วเงินที่มีอยู่ตอนนี้ก็คืออยู่ในสมุดฝากแบบประจำ น่าจะเชื่อ <laughs> ไม่เคยเลยอ่ะทุกคน คือเพื่อนคนนี้จะบอกว่าแค่อ้าปากมันก็น่าจะรู้แล้วมั้ง โอเค ฮึบ มึงว่างคุยปะ กูเครียดว่ะ
เรื่อง
กูไม่เคยบอกใครเลยนะเรื่องเนี้ย
ว่า กูเกลียดคำนี้มากเลยไม่เคยบอกใครเนี่ยกูไม่อยากเป็นผู้รับรู้ เอา
กูเล่นหุ้น แล้วกูก็ติดดอย
เล่นคนเดียวหรือหุ้นกัน
คนเดียว
ติดเยอะไหม
เกาะหมดเลยอะทั้งบัญชีอะ
อีนี่ ทำไมไม่ปรึกษาวะ
แล้วทีเนี้ยแม่งกูแบบจะไปทำงานกูก็ไม่มีตังค์เลยอะไม่แล้วทีเนี้ยแม่กูอะก็โทรมาบอกว่ามันถึงค่าประกันรถแล้ว แล้วกูจะให้แม่ไปทำไงแล้วกูหมุนไม่ทันว่ะ
กูก่อนไหมล่ะ
ประมาณ 30,000อะประกันกูอะ
ไม่มี หรือว่ายืมพี่บอยวะ
ยืมของมึง20,000ก็ได้แล้วก็เดี๋ยวกูหาอีก10,000
20,000ใช่ไหมได้แล้วนั่นแหละอีกูบอกมึงแล้วกูด่า ไม่น่าด่านะ
วันนี้กูอัดคลิปอะไรรู้ป่ะ
มึงว่างอีเหี้ย สาธุไอ้มึงติดจริงๆมึงเล่นหรือเปล่าจริง
ไม่เล่น
ไม่ โทรหาพี่บอยยังโทรไปแกล้งพี่บอยยัง
เออเดี๋ยวโทรไปแกล้ง บีเนี่ย เวลามีปัญหาอะไรนะคะเราก็จะแบบช่วยกัน support กันตลอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องจิตใจหรือว่าเรื่องเงินนะคะก็เลยไม่แปลกที่มันให้ยืมให้เทหมดหน้าตักแบบนี้ซึ่งเป็นเพื่อนที่แบบว่าไว้ใจกันมากยังมีอีกหนึ่งคน ชื่อว่าป่าบอย พอคนแรกผ่านไปแล้วรู้สึกว่าอู้เราก็ทำได้เว้ย acting ดีจะพูดใต้นะพี่บอย
ฮัลโหล
ว่างคุยเบ้า
จ้า
ปิดเพลงก่อน
ปิดแล้วในโชว์
ไม่จะโทรมาบอกว่าเครียดมากอะ
เห็นอะไร
เรื่องต่าง เกี่ยวไปเล่นหุ้นเองอะ
ยังไง เท่าได
300,000
หุ้นของเนี่ย
ของอะไรแล้วไม่รู้ว่าเกียฟ้าเขาเล่นน่ะ
ติดต่ออยู่เท่าใด
จำไม่ได้อะแต่ว่าขาดทุนมากอะตอนเนี้ยถึงทีนี้ต่างอันต่างที่เลื่อนเกียร์ฝากประจำกับออมสินหมดเลยไง ซึ่งทีนี้แม่บอกว่า มันถึงค่าประกันรถแล้วมันต้องจ่าย30,000ถ้าเกียร์ยืมปาก่อนได้ปะ
ยืมเท่าใด
30,000ก่อน
ได้โอเค
ได้ใช่ไหม
สัก ได้30,000ได้
เดี๋ยวส่งเลขบัญชีไปให้
โอเคจ้า
พี่บอย
เออ
เกียร์ล้อเล่น
เออนี่ฟังก็นี่ผีจะมั่วอยู่นี่
<laughs> ไม่เกียร์อัดคลิปวันนี้อะตั้งแต่เกียร์ทำคอนเทนต์ลองใจเพื่อน
เหลือเลย ที่ตองนี้ดองแล้วเพื่อเตะหมดเลยนี่
โทรไปอัมกี้เก้าดีกว่ามึง ว่างคุยเปล่า
ว่าง
กูมีปัญหาว่ะ
โอ้มึงโทรมาได้จังหวะเลย
ทำไม
กูเพิ่งทำฟันเสร็จออกมาจากคลินิกพอดี
ผ่าฟันคุดเหรอ
ไม่มาเอาฟันกูจัดฟัน
กูมีปัญหาเรื่องเงินแล้วทีเนี้ยกูไม่มีเงินสดเลย
อืม
นี่แม่กูอ่ะต้องใช้เงินไอ้ค่าประกันรถ 30,000
อืม ได้
ประมาณ30,000ประมาณ20,000กว่า30,000อ่ะเออ ถ้ากูยืมมึงเงินได้ปะ
ได้ ได้ได้
โอ้เจ๊ก้าวอะ
เออ
มาวะ
มาวะมาวะ
<laughs> ให้เหรอ
ให้ยืมทำไม ทำไมทำแปลก
มึงกูอัดคลิปลองใจเพื่อน
อ่ะ
มึงก็ให้ง่ายเกินเนาะกูนึกว่าจะแบบด่ากูก่อนนี้ มีอะไรจะฝากกับช่องกูไหม
ก็เลิกติดตามมันนะคะเพราะว่า มันตอแหล เลิกติดตามมันนะพอจบคลิปนี้ก็ด่ามันเสร็จก็เลิกติดตามมันเลย unfollow มันค่ะ แล้วก็ไปติดตามกี้ก้าวนะคะ Facebook กี้ก้าวนะคะ
เออ
แล้วก็ IG JEKO แทนนะคะ
อีเลว อันนี้คือกี้ก้าวนะคะ เป็นเพื่อนที่สนิทเหมือนกันที่อยู่ที่กรุงเทพนะคะ ก็รับงานกันบ่อย ซึ่งหลายๆคนก็จะรู้จักดี บางคนก็รู้จักโนจากก้าวเหมือนกันนะคะ มึงว่างคุยเปล่า
ได้จ้า
คือตอนนี้กูมีปัญหาเว้ย
ปัญหาคือ
เรื่องเงิน คือกูอะเล่นหุ้นแล้วกูติดดอย
อะไรวะติดดอยคืออะไรวะ
เล่นหุ้นแล้วทีนี้มันขาดทุน เงินกูอะที่แบบที่เหลือมันก็อยู่ในเงินฝากประจำกับอยู่ในฉลากออมสินเว้ย แม่กูโทรมาขอเงินเรื่องค่าประกันรถ30,000ประมาณ30,000 20,000กว่ามึง ถ้ากูยืมเงินมึง30,000ก่อนได้ปะ
กูรอเงินอยู่เนี่ยคือถ้ากูมีได้เงินค่าบ้านอะกูให้มึงยืมได้นะ
เออ
แต่ตอนนี้กูรอแบบรอเงินค่าบ้านมันต้องจะทำอะไรเยอะแหละมึงลองถามพี่บิวไหมบิวน่าจะช่วยได้มึง
มึง กูมีอะไรจะบอก
อะไร
กูอัดคลิปอยู่
โหยอี สักตีน มึงแค่นี้นะไม่คุยนะ
เอารีบไปไหนอะ มีอะไรจะฝากถึงช่องกูไหม
ไม่ต้องดูนะคะช่องนี้อะไรสาระค่ะ
bye bye หน่อยจุ๊บจุ๊บด้วย
เกลียดค่ะโจ๊ก
โดนเพื่อนด่าไปแล้วนะคะหนึ่งกลุ่ม ช่วงนี้จะบอกว่าเป็นช่วงโควิดนะคะ แล้วก็เพื่อนโนเนี่ยก็จะเป็นแบบพริตตี้ MC กันซะส่วนใหญ่ แล้วงานอีเวนต์ตอนนี้เนี่ยมันก็หายไปหมดเลย แล้วก็บางคนเนี่ยตอนนี้แบบเหนื่อยมากๆอะทุกคน เพื่อนโนคนนี้นะคะเขาส่งขนมบ้างอะไรบ้าง ก็กำลังจะทำงานประจำด้วยนะคะ จากที่ไม่เคยทำมาก่อนเลย ก็จะไปรับงานประจำก็เข้าใจได้ค่ะ คนต่อไปค่ะทุกคนจะไม่ใช่เพื่อน แต่เป็นแฟนเก่าค่ะ ว่าเอ๊ะเราถ้าเป็นแฟนเก่าที่แบบมันยังพอคุยกันได้ กลับไปยืมเงินเขา เขาจะให้หรือเปล่า ลองดูไหม เป็นแฟนเก่าที่เลิกกันไปเมื่อประมาณ3 ปีที่แล้ว หรือ2 ปีโนจำไม่ได้อะ มันจะให้ไหมนะ ทำอะไร
คุยได้
จะรบกวน
ครับครับ
อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนยุ่งอยู่เหรอ
ได้
ยุ่งอยู่ไม่เป็นไรนะไม่คุยก็ได้
คุยอ่ะดูไหมพี่
น้องมีปัญหาเรื่องเงิน
เท่าไหร่
ตังอ่ะน้อง ไม่ฟังปัญหาก่อนเหรอ
ถามว่าเท่าไหร่
ประมาณ30,000ค่าประกันรถ
แล้ว
อยู่ในฉลากออมสินหมดเลยน้องไม่อยากจะถอนออกมา จะยืมก่อน30,000ได้ปะ
วันไหน
วันนี้
จะจ่ายค่าประกันรถคันไหน
BRV
ได้เดี๋ยวจัดการให้
ถ้า50,000อะ
อะไรเนี่ยอารมณ์ไหนเนี่ย
เปล่า <laughs> ล้อเล่นโทรมาลองเฉยๆว่าจะให้ตังค์เปล่าพีคคือให้ด้วยมาต่อกันอีกหนึ่งคนนะคะพี่บิวนะคะเป็น MC ค่ะ พี่บิวได้คุยกับแยมบ้างเปล่า
ยังเลย
พอดีมีปัญหานิดหน่อย
ว่ายังไง
มีปัญหาเรื่องเงิน แล้วทีเนี้ยแม่โทรมาจะขอค่าประกันรถ30,000ประมาณ30,000เกียร์ไม่มีตังค์หมุนนะตอนนี้ก็เลยจะขอยืมพี่บิวก่อนได้ปะ เดือนหน้าได้ปะ
อ่าอืมได้ได้
ได้โหใจดีจังสวยแล้วยังใจดีอีกนี่
อืม เออแค่อย่าเสียเพื่อนก็พอมึง
จะบอกว่าอัดคลิปอยู่ <laughs> มีอะไรจะฝากถึงช่องเกียร์ไหม
ก็ติดตามเกียร์นะคะเกียร์ต่อแหลเก่ง
แอมโลกับพี่บิว request มาว่าต้องโทรหาคนนี้เพราะว่าอะไรอยากเห็นโนโดนด่าไง หรือฟุกอาจจะไม่โดนด่าก็ได้นะมีปัญหาเรื่องเงินนิดหน่อย
เออ
ไม่เยอะเอาเหตุผลก่อนไหม
สิจ๊ะ
30,000ได้ปะ
30,000เอ็งกูมีหรือเปล่าก่อน เอาเมื่อไหร่เอาเมื่อไหร่
ถ้าวันนี้ได้เปล่า
วันนี้เหรอน่าจะได้แหละ
นี่
เออเออ
ไม่ด่าเลยเหรอ เอานึกว่าจะด่านะนี่
ก็ไม่ด่าทำไมก็ถ้าไม่ มันก็เดือดร้อนแหละช่วงนี้ใครก็เดือดร้อนแหละแต่ก็ดูเป็นคนๆไป ส่วนใหญ่ใครยืมเงินพี่พี่ก็ไม่ได้ด่าอยู่แล้วแต่พี่ก็แค่มีหรือไม่มีแค่นั้นแหละ
เออ อืม
คืนเมื่อไหร่เอออ่ะ
ปีหน้าได้ปะ
ปีหน้าเหรอปีหน้าไม่ได้เพราะว่าก็ไม่มีตังค์เหมือนกัน
อ่ะ3 เดือน3 เดือนได้ปะ
น่าจะได้แหละก็
งั้นทยอยจ่ายวันละ10 บาทได้ปะ
โอ๊ยอีดอกถ้าวันละ10 บาทมึงให้กูเป็นเดือนดีกว่า
เออวันละ10 บาทก็ได้นะได้อยู่
เดือนละ5,000ไหวไหมก็เท่ากับหก
4,900ได้ปะ
อีดอกอันนี้คนตีละอันนี้คนตีละไม่ยืมแล้ว
4,900
จังเขาก็รู้หมดสิว่าพี่เป็นคนหยาบคายอ่ะ
อันนี้ โอเคค่ะ แกล้งกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับเพื่อนของโนนั่นเองแล้วก็แฟนเก่า ซึ่งก็แกล้งกันแบบกรุบๆนะคะ บางคนที่คิดว่าจะโดนด่า ก็ไม่โดนด่าเฉยเลยอ่ะ โอ้งงมาก ซึ่งใครที่ชอบ EP นี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้โนด้วยนะคะ โอเคสำหรับ EP นี้ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย